วันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟ Minecraft War ที วี เฮ้ย จี ที เอ อะมั้ง ก็มาดูกันเลย
ลองมองไปข้างล่างจะเจอ bedrock มองมาข้างบนดอยจะเจอแร่ไงแล้วเข้าไปที่ถ้ำเพื่อจะไปหาแร่
อันนี้ก็จะเป็นของฟรี นะ เกม อันนี้ของฟรี
ก็เดินเข้าไป
นะ
ไม่ใช่ไปขุดทองไปหา obsidian เพื่อจะไปนรกไปหาพวกคนเมื่อเจอ
ใช้เปิด ต้นของ ฟรี ยกหกสิบเลย
obsidian เพราะว่าน้ำกับลาวามันผสมกันไปมั่ว
อันนี้ มาดูสินค้า
ได้เวลาขุดแล้ว ต้องรอกันต้องอดทนเพื่อขุดมัน มันช่างขุดนานจริงๆเลยว่าไม่เพื่อจะไปนรกไหนเพื่อเพื่อจะไปนรกไหนเพื่อเพื่อจะไป
อืม
นรกไหน สิบบล็อกมาวางรวมกันก็วิเศษไง สามารถวางไปนรกได้สบายเพื่อจะไปนรกไหนเพื่อเพื่อจะไปนรกไหนเพื่อเพื่อจะไป
เออเจอเจอ
นรกที่ที่ต้องรอที่นี่นรกได้ถ้านายมีเกาเอ
ต่อไป อันนี้พีซี
ข้าจะแท
พีซีแล้วก็
เบียมีแก้บินไปมาโอ้มีความสุขดีกับต้นไม้นั่นนี่
อันนี้ อันนี้วาร์ป
โอ้มีเพื่อนบ้านน่ารักมันอร่อยดีได้ไปขอนมามากมายจะมันทุกวันก็ต้องฆ่ามันเพื่อจะเอาเนื้อของมันมาทำกินแกงเขียวฟันมันไปโอ้ทองผมรวย
วาร์ปอันนี้บอส เจอด้วย ตอนนี้บ้านของนี่
ที่นี่ไม่มีดวงอาทิตย์ส่องแสง มีแต่ glowstone ที่ส่องแสงในเราชอบอยู่ใน
อันนี้จะแจกเงิน
Nether พวกเราชอบอยู่ใน
ให้ห้าสิบคน
Nether พวกเราชอบอยู่
จะแจกเงินยูทูบอันนี้นะฮะ
ใน Nether
อันนี้ก็
ไม่ต้องกังวลว่าจะมี creeper พวกเรามีความสุขที่นี่มากและเราชอบอยู่ในใน
ความสามารถเรียนแค่
Nether พวกเราชอบอยู่ใน
แล้ว ต่อได้
Nether พวกเราชอบอยู่
อันนี้ตก
ใน Nether
นี่ถ้าออกจะตาย
พวกนายไม่รู้ มันอันตราย
แต่ก็ตายฮะ แล้วผมให้
ฉันขอร้องให้นายกลับบ้านจะนายสุข
ครับขอ บ๊ายบาย